โอ้โห มันต้องขี่แบบนี้ครับ banana boat โอ้โห สุดยอด โอ้โห โอ้โห จะเย็น โอ้โห คลื่น อื้อหือ นี่มันวันล้างโลกชัดๆนะครับ โลโลทะโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับ และนี่ก็คือเกม Gta V นะครับผม วันนี้เราก็จะมาขี่ banana boat กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องซิ่งรถคันนี้ไปที่ทะเลก่อนนะครับนี่โอ้โห รถเก่านะ แต่ว่าแรงมากนะครับผม รถตาเพชร รถตาเพชร นี่ แทบจะ drift กันเลยทีเดียวนะครับ รถเรานี่ นี่เดิมๆนะ ยังไม่ได้แต่งอะไรมากมายเลยนะครับ นี่ banana boat เราอยู่นี่ ไปลงครับสาวๆ ลงครับ นี่ครับ โอ้โห มาถึงแล้วฮะ รู้สึกว่าจะเหลืออยู่แค่ลำเดียว <laughs> คนอื่นเขาเอาไปเล่นแล้วนะ banana boat นะครับ มาสาวๆ มาทางนี้เร็วๆ ขี่ banana boat กับพี่ดีกว่า อะชอ เอ้ย <laughs> คือ banana boat ของจริงนี่มันจะต้องเป็นอ่าเรือ เรือจูง เรือจูงกล้วยใช่ไหมครับ อันนี้เป็นแบบ mod ทับ Sharker นะครับผม Sea Shark หรอกไม่ใช่ Sharker เอามาซ้อนท้ายเลย รับรองวันนี้ซิ่งแน่นอน วู้ฮู้ไปแล้ว อันนี้ อะชวาบมันคือเจ็ตสกีกล้วยนั่นเองนะครับ นี่อ่ะ ไอ้แข่งกันหน่อย กล้าแข่งเปล่าอะแข่งกันเปล่า นี่นี่นี่เป็นไงล่ะ ล่วงกันไปเลย <laughs> โอ้โห แน่นอนครับ โอ้โห เฮ้ย ยังไงครับ ขี่ชนเรือ เรือซะเลยนี่ นี่ นี่ ชนเรือซะเลยนี่ เข้าท่าว่ะ เข้าท่า สุดยอดครับนี่อะชอโอ้ย กล้วยบุบ <laughs> กล้วยบุบฮะ เนื่องจากเราไปชนเข้ามานะครับ ชนเรือมาให้แต่เราชนอีก เราอยากได้รอยบุบที่มันมากกว่านี้ ตูม <laughs> เดี๋ยวก่อน ขึ้นมาบนนี้ได้ไง <laughs> อุ้ยสาวๆเราไปนะครับ ดูท่าจะไม่รอดนะครับ เออกล้วยบุบเลยนะ ของใครเป็นแบบนี้บ้างนะ <laughs> ของใครเป็นแบบนี้บ้างตีโอ้โห บุบกว่าเดิมอีกครับ สุดยอด คลื่นมันไม่แรงเลยว่ะ เราอยากได้คลื่นแบบโหดๆนะครับ คลื่นโหดๆนี่รับรองว่ามันแน่นอนนะ จริงๆเราเอาไปแข่งได้นะเนี่ย ไปแข่ง banana boat ได้นะครับ แข่งเรือไง แข่งแบบว่าเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ แข่งเจ็ตสกีครับ ว่าแล้วก็เอาไปลองเลยดีกว่า มาแล้ว โอ้โห และนี่ก็คือการแข่งขัน banana boat นะครับผม นี่ ไปกันเลยโอ้โหโอ้โห แต่ละคัน โอ้ยแต่เรือไอ้ banana boat แต่ละลำนี่สุดยอดมากครับนะ เอาขี่กันไปแล้ว เอาชนไปอีกเอาหนึ่งครับโอ้โหเก็บไปสองแล้วครับเมื่อกี้นะโอ้โหเราชนก็ไปสองสองลำแล้วนะครับยังตามกันอยู่ยังตามอยู่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหกล้วยกล้วย เรือกล้วยเรือกล้วยโอ้โหไปแล้วครับ ยังไงครับ ทับหัวอีกเปล่าเรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งครับ โอ้โหเสร็จไปหนึ่งครับผม โอ้โหตอนนี้เราจัดการเขาไปสามคนแล้วนะครับ วู้ฮู้เย่ไปเลย โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวไม่ทันเดี๋ยวเลี้ยวไม่ทันเฮ้ยอย่าเบียดดิ เฮ้ย มาเบียดเราได้นะ เอา <laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนรอด้วย รอด้วยทุกคนรอด้วย รอ yamatum ด้วยทุกคนโอ้โห คือเราเราเฉียวนิดเดียวก็ไม่ได้นะเราต้องเราต้องชนไอ้จุด ไอ้ checkpoint ด้วยนะครับ ไปฮะยังตามได้อยู่นะครับผม ยังตามทันอยู่เออ ใครว่าตามไม่ทันล่ะ นี่ไปยาวๆครับ อีโอ้ fail เลย <laughs> โอ้โห รู้สึกว่าเหมือนกับว่าเราไปโดนเขามากเกินไปนะครับโดนโดนหลายรอบไง ไปเลยนี่ออกตัว <laughs> ออกตัวก็เสร็จไปหนึ่งนะครับ นี่ไงนี่ไง นี่คิดจะเก่ากับพี่แล้วน้องรอไปสิบปี <laughs> นี่เสร็จไปอีกหนึ่งครับ โอ้โห ไอคนนี้เจอไงยังไง ยังไงรอดไหม เดี๋ยวโดนแน่ๆเดี๋ยวโดนแน่ๆบอกก่อน บอกก่อนว่าโดนแน่ๆครับนี่อัชวาอัชวู โอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว <laughs> เรือเราไม่ค่อยเลี้ยวเลยอ้าวเสร็จไปอีกหนึ่ง <laughs> เฟลอีกแล้ว <laughs> รู้สึกว่าจะเฟลบ่อยนะครับ อ่าสอง ไป โอ้โห โดนอีกแล้วนะเราต้องนำครับไม่งั้นแล้วเราไปเฉี่ยวชนเขาตายเลยนะ โอ้แต่ไอ้สองไอ้สองคนนั้นมันไปเร็วมากเลยครับ เราจะต้องพยายามไม่ไปชนใครนะครับอ้าวเสร็จไปอีกหนึ่ง <laughs> นี่พยายามสุดๆแล้วนะ นี่เอาไง Good night Good night เดี๋ยวเบียดซะหรอกเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ นี่เอาติดหินติดหิน <laughs> ติดหิน <laughs> อย่าเข้ามาใกล้ดิอย่าเข้ามา อย่าเอานั่นไง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆเราไม่ได้เก็บ checkpoint ลืมเก็บ checkpoint ครับ ต้องโดนด้วยนะถ้าแบบเฉียวๆไปก็ไม่ได้นะครับ checkpoint เราเนี่ย ไปครับเราตอนนี้เรายังตามอยู่นะครับอยู่อันดับเจ็ดนะฮะ โอ้ยตามทันแน่นอน จังหวะนี้ต้องตามทันแน่นอน เชอร์ดอวู้ฮู้ นี่รู้สึกว่าเรือเราจะ บุบนะครับกล้วยเราจะบุบ กล้วยกล้วยอ่อนมากเลยนะครับ <laughs> กล้วยมันยังไม่แข็งนะครับ โย่อช่อเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้โหไม่ค่อยเลี้ยวเลยว่ะ ไม่ค่อยเลี้ยวเลยครับ See you later yeah ไปต่อไปต่อตอนนี้เราอยู่อันดับที่สี่แล้วนะครับ นี่ติดเทอร์โบว้าว ติดเทอร์โบวัดเออ เดี๋ยวก่อน ปังนี่ครับ <laughs> เราลืม checkpoint ครับนะ เราต้องโกงนิดๆไม่งั้นไม่ชนะโอ้ยอย่างนี้ต้องเทอร์โบเลยว้าว เลยติดเทอร์โบเลย โอ้โหหันดิเลี้ยวดิ ไม่เลี้ยวสักทีเลย อย่าบอกนะอันดับสุดท้ายไม่ เออเออ ได้ที่หกครับผมนี่ แบบโกงๆด้วยนะที่หกเนี่ย โอ้โห โอ้ยแต่ละคน นะสุดยอดจริงๆนะครับ อย่างนี้ต้องเอาไปเล่นคลื่นแบบคลื่นยักษ์ๆบ้างแบบสึนามิอะไรอย่างงี้ ถึงจะมันนะครับ การขี่ banana boat ที่ดีมันต้องขี่กันแบบนี้ครับนี่โอ้โหน้ำท่วมโลกครับผมสุดยอดไปเลยว่าแล้วเราก็ไปกันเลยโอ้โหโอ้โหเรามาขี่ banana boat กันในเมืองนะครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดไปเลยโอ้โหกล้วยบุบกล้วยบุบ <laughs> กล้วยบุบอีกแล้วนะครับนี่ครับ น้ำท่วมเหรอน้ำท่วมนี่เรายิ่งสนุกเลยนะนี่ครับโอ้โหมันเลยครับ มันเลยครับงานนี้นะ ซิ่งไปเลยพี่น้องโอ้โหมันต้องขี่แบบนี้ครับ banana boat โอ้โหสุดยอดโอ้โห โอ้โหใจะเย็นโอ้โหคลื่น นี่มันวันล้างโลกชัดๆนะครับ โอ้คลื่นสึนามิครับอือหือสุดยอดเดี๋ยวก่อนใจเย็น ฝนตกด้วยนะครับอือหืออุ้ยต้นไม้ต้นไม้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยมันต้องขี่แบบนี้นะโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใจเย็นครับสะพานครับสะพานครับ พี่น้องครับใจเย็นครับเดี๋ยว เดี๋ยวเจอสะพานครับใจเย็นครับโอ้โห โอ้ ไม่ไหวแล้วโอ้โห เปลี่ยนบรรยากาศได้ไหมเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับ คลื่นสูงมากครับนี่มันต้องขี่แบบนี้นะครับสะใจมากโอ้โห โอ้โหแน่นอนครับ อือหือสุดยอดไปเลยครับ สุดยอดไปเลยโอ้โหเดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศก่อนไม่ไหวไม่ไหว เออเอาเป็นเอ็กต้าซันนี่ดีกว่านะครับ นี่ โอ้โหโอ้โหดูคลื่นดูคลื่น คือแบบคลื่นน่ากลัวมากอะนะ ถ้าเป็นของจริงนี่คือมอบ <laughs> เห็นแบบนี้มอบเลยครับนะทำทำอะไรไม่ว้า เฮ้ยอะไรวะ อะไรแวบๆเมื่อกี้มันอะไรแวบๆเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันอะไรอะ แวบๆเมื่อกี้มันคืออะไร เออเมื่อกี้มันคือเรือใช่ไหม โอ้โห สุดยอดครับ น้ำเยอะอย่างนี้สะใจมากเย้เราได้เวลาแข่งกันแล้ว เอ้ยทำไมคราวนี้มันลอยได้อะ two one go go ดิอ้าว go ดิ go go ไหมล่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อน น้ำหายไปไหนหมด <laughs> เอ้ยเดี๋ยว return to deck อืมเอายังไงเอายังไงครับ ยังไงครับ น้ำหาย เหลือแต่ปะการังครับโอ้โห ยังไงล่ะนี่เอา <laughs> เดี๋ยวนะ ใจเย็นๆพวกพวกพวกใจเย็นๆน้ำน้ำหายไปไหนหมดเลยครับนี้โอ้ตายตาย เราจะแข่งได้ไหมเนี่ยโอ้ my god อ๋อน้ำมันมาไม่ถึงนะครับรู้สึกว่าแถวนี้จะไม่มีน้ำนะครับ น้ำมันขึ้นไปอยู่ตรงนู้นตรงเมืองอยู่ฝั่งนู้นนะครับรู้สึกว่าอยู่ฝั่งนี้จะไม่ค่อยมีน้ำนะครับซึ่งน้ำจะแห้งหายไปหมดเลยนะครับดูดู โอ้โหถ้าเอาน้ำออกแล้วมันรู้หมดเลยเนี่ยว่ามีอะไรอยู่ข้างล่างบ้างเนาะ โอ้จริงๆตรงนี้น้ำไม่ได้ลึกอะไรเลย อืม รู้สึกว่าเขื่อนก็ไม่ได้เก็บน้ำอะไรมากมายนะครับ นี่ครับ สำหรับสภาพ อากาศแต่ว่าก็สภาพชีวิตตรงนี้นี่ยังดีอยู่นะครับแต่ แต่พอเข้าเข้ามาตรงนี้ทีไรนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยคน คนลอยได้ คนบินได้โอ้โหทางนั้นเลยครับ คนบินได้ สุดยอดสุดยอดนะสุดยอดจริงนะครับ นี่เราต้องไปอยู่บนอันนี้เขาเรียกว่าอะไร เรือเหาะใช่ไหม บอลลูนเรือเหาะบอลลูนอะแล้วแต่ใครจะเรียกครับ นี่เราต้องไปอยู่บนนี้ เราจะต้องออกตัวอยู่ตรงนี้นะนี่ครับเราจะต้องออกตัวตั้งแต่ตรงนี้เลยดูเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวทางขวาเรานะครับ three two one วู้ ว้าวไปแล้วยูฮูไปแล้ว โอ้ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยลงลงสวยไหมลงสวยไหมลงแล้วจม โอ้โห จมน้ำกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหคลื่น คลื่นสูงมาก โอ้ไม่คลื่นสูงมากครับผมอืม จะไหวไหมเรานะ เดี๋ยวขอแต่ง แต่งเรือกล้วยแล้วให้มันแรงๆก่อนครับ เอาแบบว่าแรงสุดๆไปเลย นี่ครับ เรือกล้วยไอรอนแมน อ่า โคตรพ่อโคตรแม่ banana boat ครับ three two one ใจเย็นๆเดี๋ยว เรือกล้วยเราแรงมากครับ โอ้แรงไม่แรงคิดดูนะกระเด็นกันเลยทีเดียว โอ้โอ้เดี๋ยว จะได้ขี่ไหมเนี่ยวันนี้ วันนี้จะได้ขี่ไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เรือ เรือข้าเรือข้าไปไหนแล้วโอ้ยชิบหายแล้วไงเอางานเข้าครับติดบั๊กไปแล้ว สงสัยเราต้องลดระดับคลื่นลงนะครับ เพราะว่าคลื่นมันสูงไปนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ โหมัน สเกลมันทีละหนึ่งเองเหรอวะเนี่ย เราต้องลบคลื่นออกนะครับ คลื่นมันเยอะไป คลื่นมันสูงไปว่ากันเถอะ ไปไปไปขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือ ขึ้นเรือกล้วยเราดีกว่า เอ๊ะดับเพื่อ <laughs> แรงไปครับ มันแรงเกินไปนะฮะ โอ้โห แค่ออกตัวนี่เรานี่กระเด็นออกจากเรือเลยนะครับ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วมันแรงไป แต่เราต้อง เราต้องปรับลงมาสักนิดนึงนะครับ แบบว่ามันแรงไปแล้วเราเอาไม่อยู่นะครับ แบบว่าตกเรือกันเลยทีเดียวนะ ปรับลง ปรับลง เอาแค่นิดเดียวพอนะครับ นิดเดียวพอ เอาสักห้าร้อยก็พอ ห้าร้อย อ่า ส่วน torque ก็ torque ก็สัก สามสิบ อ่า ประมาณนี้ก็พอ นี่ โอ้โห แค่นี้ก็แรงแล้วครับ โอ้โห banana boat เราสุดยอด ว้าว ไปแล้ว ไปแล้ว นี่อะชอ นี่มีเล่นท่าด้วยนะ มีเล่นท่าด้วย โอ้โห สุดยอดครับ นี่ โอ้โห ที่ทำไมน้ำขุ่นๆ <laughs> ทำไมน้ำขุ่นจังเลยนะครับ นี่ โอ้โห โคตรแรงครับ โอ้โห banana boat แรงมาก นี่มีเล่นท่าด้วยนะ อย่างก็เจเจตลินนะครับผมอะชวบอะชออะชอ นี่ หมุนติ้วเลยครับ หมุนติ้วเลย นี่อะชอ นี่มีขึ้นบ้านด้วย เอ้า แรงไม่แรงคิดดูครับ ขึ้นมาข้างบนนี้เลยนะ นี่อะชอ โอ้โห โอ้โห แรงเกินนะบังคับไม่อยู่นะครับ อืม สุดยอดจริงฮะ ไปต่อ ไปต่อ โอ้ย ชนใครแล้วไม่รู้เนี่ย โอ้ชนใครไม่รู้ครับเมื่อกี้นะ เอ๊ะ banana boat ของจริงต้องอย่างงี้ครับ วู้โอ้ย เออ เออ เรียบร้อย โอ้ย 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 เจ็บ เจ็บ อย่างนี้เจ็บ อย่างนี้เจ็บ เจ็บ เจ็บเลย โอ้โห สุดยอดครับผม แน่นอนจริงๆครับ banana boat กับสึนามินะครับ เจ๋ง เจ๋งมาก รู้สึกว่าทำให้คอมผมนี่แหลกกันเลยทีเดียวนะครับ การ์ดจอนี่เอาไม่อยู่จริงๆนะ แรงไม่พอจริงๆนะครับ โอ้โห คน คนลอยคอกันเพียบเลยฮะ น้ำท่วมครับผม ไปไหนไม่ได้ครับ สงสัยจะต้องรอแบบหน่วยกู้พงกู้ภัยมาช่วย เดี๋ยว ยังจะโทรมาอีกนะ สนามกอล์ฟนี่ก็สุดยอดจริงๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยอย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อได้รับการแจ้งเตือนนั่นเองนะฮะ เวลามีคลิปใหม่ๆมา มันก็จะได้แจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเอง และที่สำคัญก็คือ อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook กันด้วยนะครับ เพราะว่ามีข่าวสารอะไรก็จะแจ้งที่แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับผม หรือว่ามีกิจกรรมอะไรต่างๆ ก็จะแจ้งที่แฟนเพจ Facebook เหมือนกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าครับผม see you again ไปแล้ว ชน เออ เรียบร้อย สวัสดีครับ ผมอั๋นนะฮะ ถ้าคุณชื่นชอบผลงานที่ผมทำนะครับ สามารถกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับ หรือใครดูในคอม กดตรงนี้ได้เลย